สวัสดีค่ะ หลังจากหยุดมาหลายอาทิตย์เนาะได้มาทำงาน วันนี้ก็ใกล้เวลาจะบ่าย 3แล้ว แม่ก็จะเตรียมตัวไปรับน้องออรินกับพี่ออโต้กันค่ะ ไปค่ะ ออกเดินทางได้เลย ฝากร้านแว่น สีฟ้าด้วยนะคะ ฝากร้านแว่นด้วยนะคะ ไปเลยค่ะ ถึง โรงเรียนแล้วค่ะ ถึงโรงเรียนแล้ว อันนี้แม่กำลังเดินไปรับตึกอนุบาลอยู่นะคะ นี่เลยเห็นน้องออรินกำลังนั่งดูการ์ตูนรอผู้ปกครองนะคะ อันนี้ถือของมาให้คุณแม่แล้ว นะคะ นางก็จะ ดีใจค่ะ คุณแม่มารับตอนเย็น ตอนนี้คุณแม่ก็กำลังพาน้องออรินไปทานขนมเนาะไปหาอะไรกินกัน นี่เลยเป็นอันดับแรกเขาจะกินไอติมก่อนเลย แล้วก็ไปซื้อขนม พอได้ไอติมแล้ว นางก็มานั่งกินรอพี่ออโต้เนาะ พี่ออโต้กำลังมาแล้วค่ะ มากับเพื่อน ตอนนี้ก็ได้ของกินเรียบร้อยแล้วก็กำลังเดินทางกลับบ้านเลย ขึ้นรถกลับบ้านกันค่ะ